遥远的旅途从第一步开始，第一步从这里开始。大家好，我是苏老师，欢迎来到我的视频。ครูเชื่อว่ามีนักเรียนหลายคนไม่มากก็น้อยนะคะ ที่มีประสบปัญหาก็คือเวลาคุยกับคนจีนแล้วคุยไม่รู้เรื่องเขาฟังไม่ออก อันนี้อาจจะอาจจะเกิดจากปัญหาหลายอย่าง อาจจะเป็นหนึ่งเกิดจากพื้นฐานธรรมศาสตร์ที่ไม่แน่นพอ หลักไวยากรณ์ คำศัพท์ แต่ยังมีอีกอีกกรณีหนึ่งค่ะก็คือ ออกเสียงไม่ถูกต้องซึ่งในคลิปนี้เนี่ยถ้า ใครยังไม่รู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลย ซึ่งครูจะรวบรวมทั้งหมด สี่ step นะคะในการออกเสียงภาษาจีนอย่างไรให้เหมือนกับคนจีน step ที่หนึ่งนะคะก็คือเข้าใจการออกเสียงรู้วิธีการออกเสียง อันนี้คือพื้นฐานสำคัญมากๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปพัฒนาเนี่ยเราจะต้องรู้พื้นฐานในการออกเสียงของเราก่อน ซึ่งวันนี้นะคะครูจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ปู พัว มัวสามตัวนี้นักเรียนเข้าใจ อันนี้ถือว่าสำหรับนักเรียนไทยเนี่ยก็คือยังมีปัญหามาก แต่ว่าเราจะเข้าใจวิธีการออกเสียงถูกต้องยังไงเนาะอย่างเช่นปูสังเกตนะคะปู ตำแหน่งออกเสียงก็คือใช้ ปากบนปากริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างในการออกเสียงนะคะ สังเกตปูถูกต้องไหมคะแล้วต่อไปพัว พัวอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใช้ริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างในการออกเสียง แต่อาจแตกต่างกับปัวยังไงก็คือ พัวจะมีลมออกมานะคะ อันนี้คือลักษณะเสียงของพัว อีกตัวหนึ่งค่ะมัว มัว เสียงเหมือนกันค่ะริมฝีปากบนและล่างในการออกเสียง แต่นี่จะเป็นเสียงนาสิกก็คือเสียงเนี่ยลมจากจมูกมัวเห็นไหมคะมัว อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆเนาะ ถ้าหากว่า เราเข้าใจพื้นฐานการออกเสียงแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะออกเสียงได้ชัดขึ้น แล้วก็ออกเสียงได้เหมือนคนจีนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็น step ที่สองพอเราเข้าใจการออกเสียงแล้วเราเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกฝนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ ขั้นตอนนี้ก็คือฝึกออกเสียง ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนที่เรียนภาษาจีนทุกคนเนี่ยอาจารย์ต้องให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงนะคะ วันนี้ครูยกตัวอย่างมาสามระดับนะคะ คือจากระดับที่ basic นะคะ ระดับกลางแล้วก็ระดับยาก ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยนักเรียนก็คือสามารถที่จะกำหนดเองเลยว่าอันไหนมันยากสำหรับเรา อันไหนมันง่ายสำหรับเรานะคะ ส่วนนี้ครูยกมาตัวอย่างเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะ这是张老师，他是中国同学的老师，不是留学生的老师。那是王老师，他是我们的老师，也是你们的老师，他是咱们的老师。อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือระดับง่าย เวลาที่เราอ่านเสร็จเราก็ฝึกอ่าน ถ้าครั้งแรกไม่ได้ก็คืออ่านหลายๆรอบก็ได้นะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราพูดระดับกลางบ้าง อันนี้ครูเลือกมา อันนี้ครูคิดว่าน่าจะระดับกลางนะ เราไป 这时火车已经开始慢慢的开了，他们着急的跑着去赶火车，跟参加一百米跑的比赛一样。他们中有两个人因为行李拿得少，所以跑得比较快，最后上了火车อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไประดับสูง อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นบทบทกลอนเนาะก็คือจิงเย่ซือนะคะ床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡นะคะ อันนี้ก็สามารถไปฝึกอ่านได้นะคะครับ เข้าสู่ step ที่สามนะคะ step ที่สามเนี่ยคือฝึกโดยใช้การร้องเพลงนะคะ อันนี้คือต้องขอบคุณตัวเองมากเลยตอนเมื่อก่อนอ่ะครูใช้วิธีการร้องเพลงในการฝึกออกเสียงนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นจะใช้หรือเปล่าแต่ครูใช้ ซึ่งมันทำให้เราขยับปากได้ไวขึ้นนะคะ เวลาที่เราออกเสียงแบบร้องเพลงตามเนื้อเพลงเนี่ย ปากก็ต้องแบบจุ๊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 บต้องวางตำแหน่งให้ถูก อันนี้ครูจะเริ่มใช้มาตั้งแต่เริ่มเรียนแรกๆเลยก็จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังแบบนั่งร้องเพลงอยู่นะ บางคนก็บอกว่าอาจารย์คะหนูร้องเพลงไม่เพราะอ่ะ หนูร้องไม่ถูกคีย์อ่ะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเราไม่ได้ไปประกวด The Voice นะคะ เรา เรามาฝึกออกเสียง ดังนั้นเนี่ยนักเรียนคนไหนแบบกังวลเรื่องนี้ก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ใช่จะไปหนาเอ่อจะไปเอาแชมป์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องฝึก คือร้องเพลงแล้วก็ฝึกออกเสียงให้ถูกก็พอนะและเข้าสู่ step สุดท้ายค่ะ คือ step ที่สี่ step นี้นะคะก็คือจะ advance จาก step ที่สามมากๆเลยนะคะ เพราะคือเพราะคือใช้วิธี绕口令ในการฝึกออกเสียง绕口令เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเกมภาษาชนิดหนึ่งเนาะที่เขาจะเอาเสียงที่มีความคล้ายคลึงกันเนี่ยมาออกเสียง แล้วก็โดยใช้ก็แบบพูดค่อยๆไวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือคือยิ่งเพิ่ม step ก็ยิ่งแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในทางการเรียนภาษาจีนแล้วเนี่ยเราสามารถใช้วิธีนี้ได้ แล้วก็ได้ผลมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูยกตัวอย่างเนาะ绕口令ที่ใช้นิยมใช้กันนะคะ ในการฝึกออกเสียงซื่อชื่อก็คือ四是四，十是十，十四是十四，四十是四十อันนี้ก็ลองไปฝึกกันได้เนาะ เป็นยังไงบ้างคะกับสี่ step การออกเสียงภาษาจีนให้เหมือนคนจีน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ希望你们在汉语的路上走得越来越远。下次再见，爱你们，么么哒。